Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เกมที่ทุกคนรอคอยกันในปีนี้ แต่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเคยเป็นเกมสวมบทบาท แบบเล่นบนโต๊ะ Pen and Paper เล่นบนกระดาษมาก่อน แต่ว่าใครเป็นคนสร้างและมีกี่เวอร์ชั่นทำไมถึงกลายมาเป็นเกมวิดีโอได้ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังใน Playtime เพราะเกมไม่ใช่แค่ความบันเทิง เวลาพูดถึง Cyberpunk เนี่ย เดี๋ยวนี้คอเกมอาจจะนึกถึงแนวเกมหรือเกมที่กำลังจะออกมา แต่จริง ๆ แล้ว Cyberpunk เป็นแนวของภาพยนตร์ เป็นแนวของหนังสือนิยายหนังสือการ์ตูน ซึ่งถ้าเราจะเล่าย้อนไปตั้งแต่แรกเนี่ย สมัยแรก ๆ อาจจะต้องไปนึกถึงหนังสือการ์ตูนเรื่อง Judge Dredd ซึ่งเคยถูกเอามาทำเป็นหนังแล้ว แต่หนังสือการ์ตูนเล่มแรกที่ออกจริงๆเนี่ยคือในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีภาพยนตร์ที่ทำให้แนว Cyberpunk โด่งดังขึ้นมา คือภาพยนตร์เรื่อง Blade Runner ของ Ridley Scott ที่ได้ Harrison Ford แสดงนำหลังจากนั้นก็มีหนังสือนิยาย Neuromancer ของ Philip K. Dick นักเขียนหนังสือนิยายไซไฟชื่อดังนะฮะ ซึ่งก็ทำให้แนวเนี้ยโด่งดังขึ้นมา แต่ Cyberpunk ในเรื่องของเกมเนี่ยเคยเป็นเกม Pen and Paper มาก่อน เป็นเกมสวมบทบาทที่เล่นบนโต๊ะ มีกระดาษ มีหนังสือกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยพูดพูดไปก็จะคล้ายๆกับเกมกระดานในบ้านเราที่เราเล่นกันตามร้านบอร์ดเกม แต่เกมแบบ Pen and Paper เนี่ยจะค่อนข้างซับซ้อน มีกฎเกณฑ์ มีเนื้อเรื่อง ซึ่งคนสร้างเกมนี้ชื่อว่าไมค์พอนสมิธ ไมค์พอนสมิธเนี่ยจริง ๆ แล้วเขาเรียนจบ graphic design มา งานแรกที่เขาทำคือเขาไปทำออกแบบบริษัทที่นำเข้าเกมจากประเทศญี่ปุ่นมายังประเทศสหรัฐอเมริกา และเป็นคนวาดรูปบนกล่องเกมที่เอามาขายในสหรัฐ แต่เขาเนี่ยเป็นแฟนเกม Dungeons and Dragons ตัวยง เกม Dungeons and Dragons คือเกมกระดานที่เป็นแนวแฟนตาซี แต่เขาดันไม่ชอบเกมแนวแฟนตาซี เขาชอบ setting ที่เป็นความไซไฟมากกว่าเป็นโลกอนาคตมากกว่า เขาเลยไปเล่นเกมอื่น แล้วก็เริ่มออกแบบเกมขึ้นมา โดยเกมแรกที่เขาออกแบบเนี่ยชื่อเกม Mekton Mekton เป็นเกมหุ่นรบสู้กัน โดยเขาออกแบบมาจากหนังสือการ์ตูนกันดั้มที่เขามีแต่เขาอ่านไม่ออก เขาเลยเขียนเนื้อเรื่องเอง วาดรูปเอง แล้วก็ทดลองเอาไปเล่นในงานบอร์ดเกมงานหนึ่ง ซึ่งเกมเกมนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ทำให้หลังจากนั้นเนี่ยเขาลาออกมาสร้างบริษัทขายเกมกระดานหรือเกมแบบ Pen and Paper ชื่อ R Talsorian บริษัท R Talsorian เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดห้า โดย Mike Pondsmith หลังจากนั้นเขาก็ทำเกม Cyberpunk ภาคแรกออกมาในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ซึ่งมีชื่อภาคว่า Cyberpunk สองพันสิบสาม ก็จะเป็นช่วงเวลาที่บวกจากปี หนึ่งเก้าแปดแปด มาอีก แล้วก็เป็นเกมที่มองมุมมองอนาคตที่มืดมน แต่เป็นเทคโนโลยีไฮเทคแต่ชีวิตคนเนี่ยตกต่ำเหลื่อมล้ำ และเรียกเกมนี้ว่า Cyberpunk สองพันสิบสาม Cyberpunk สองพันสิบสาม เนี่ยเป็นเกมกระดานที่มาพร้อมกับหนังสือถึง สาม เล่ม เล่มแรกเนี่ยจะเป็นกฎของการต่อสู้ในเกม ชื่อ Friday Night Firefight เล่มที่ สอง เป็นประวัติตัวละครแล้วก็อาชีพต่างๆของตัวละครในเกม Cyberpunk ชื่อเล่มว่า View from the Edge แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเล่มสุดท้ายก็เป็นเล่มที่ชื่อว่า Welcome to Night City เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับโลกของเกม เกี่ยวกับเมืองที่ตัวละครต้องใช้ชีวิตอยู่ แล้วก็โลกนี้ผ่านอะไรมาบ้าง ก็เป็นเล่าที่มาที่ไปของเกมนี้ ซึ่ง Night City เนี่ยก็เป็นเมืองที่เป็น setting ของเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เช่นกัน หลังจากภาค สองพันสิบสาม ก็มีภาคต่อออกมาเป็น Cyberpunk สองพันยี่สิบ ออกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็เป็น Cyberpunk สามจุดศูนย์ ในปี สองพันห้า Mike Pondsmith เนี่ยหลังจากมาร่วมงานกับ ซี ดี Projekt Red ก็ออกเป็นเกมกระดานภาคก่อนเกม สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ออกมาอีกภาคชื่อ Cyberpunk Red ในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งในตระกูลเกมกระดาน Cyberpunk เนี่ยก็ประสบความสำเร็จพอสมควร ติดอันดับเป็นอันดับที่ สิบ ของเกมสวมบทบาทที่มีคนชอบมากที่สุดตลอดกาลในหนังสือ Arcane Magazine ซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับเกมสวมบทบาทบนกระดานชื่อดังของสหรัฐอเมริกา ตัวละครจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์ที่รับบทโดยคีอานูรีฟแล้วก็ชื่อเมือง Night City ที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว บริษัทอาราสกะ แล้วก็ชื่อตัวละครหรืออาวุธอื่นๆเนี่ยก็อาจจะถูกยกจากเกมกระดานมาไว้ในภาคเกมคอมพิวเตอร์คือ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ด้วยเช่นกัน แต่ว่าไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นแล้วไม่รู้เรื่องเพราะไม่เคยเล่นเกมกระดานมาก่อนนะฮะ เพราะ ซี ดี Projekt Red เนี่ยเขายืนยันแน่นอนว่าเนื้อเรื่องของ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด จะเริ่มและจบในตัวแม้อาจจะมีอ้างอิงถึงบ้าง ไม่จำเป็นจะต้องกลับไปอ่าน แต่ถ้ารู้ไว้ก็จะอาจจะสนุกขึ้นได้อรรถรสมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เพราะว่า Cyberpunk เนี่ยเป็นเกมกระดานที่มีฐานแฟนคลับค่อนข้างแน่นหนา มีคนชอบเยอะ รักเยอะ แต่ว่า ซี ดี Projekt Red เนี่ยก็เป็นทีมพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์ที่มีคนเชื่อถือมากเช่นกัน ถึงแม้ว่าในขณะที่ตัวอย่างแรกของเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ออกเนี่ยจะเป็นในปี สองพันสิบสาม ซึ่งในตอนนั้นน่ะ The Witcher เพิ่งออกแค่ภาค สอง เท่านั้น ภาค สาม ยังไม่ออกนะฮะ แต่ว่าบริษัท ซี ดี Projekt Red เนี่ยก็มีชื่อเสียงในด้านความเป็นมิตรกับผู้บริโภค รักในเนื้อเรื่องต้นตำรับคือ The Witcher เนี่ยก็ดัดแปลงมาจากหนังสือนิยายเช่นเดียวกัน ทำให้แฟนๆเชื่อมือแล้วแบบอยากเห็นเกมนี้เป็นรูปเป็นร่างในเร็ววันนะฮะ ยิ่งหลังจากนั้นเนี่ยในปี สองพันสิบห้า The Witcher ภาค สาม ออก ประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย ใครๆก็เรียกว่าเป็นเกมสวมบทบาทเกม อาร์ พี จี ที่ดีที่สุดในปีนั้น แล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยากที่จะหาใครมาล้มแชมป์ The Witcher สาม ได้ ด้วยความผสมกันเหล่านี้ข้อดีต่างๆ ความเชื่อมั่นใน บริษัท ซี ดี Projekt Red ความเชื่อมั่นในเกม Cyberpunk แฟนเกมจากเก่าๆเนี่ยยังไม่จบแค่นั้น ซี ดี Projekt Red ยังเอา Mike Pondsmith ที่เป็นคนก่อตั้งเกมนี้ เป็นคนสร้างเกมนี้ขึ้นมาตั้งแต่ต้น เอามาเป็นที่ปรึกษาในการสร้างเกม เพื่อให้คงรสชาติของต้นฉบับแบบ original ไว้ให้ได้มากที่สุด แล้วเอาใจถูกใจทั้งคอเกมเก่าและใหม่ไปพร้อมๆกัน ถึงแม้อาจจะมีดราม่าเล็กน้อยในช่วงที่ว่าเปิดเผยว่าเกมนี้เป็นมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง เป็น first person หลังจากที่ทุกเกมที่ผ่านมาของ ซี ดี Projekt Red เป็นมุมมองบุคคลที่ สาม คือมองจากด้านหลังนะฮะ ก็เลยอาจจะมีดราม่าเล็กน้อยว่า เฮ้ย แบบนี้จะทำให้คนที่ไม่ถนัดเล่นเกม first person มึนหัวไหม หรืออาจจะทำให้เรามองไม่เห็นตัวละครที่เราตั้งใจแบบแต่งตัวให้เท่ให้หล่อหรือเปล่า แต่อันนี้หลังจากช่วงนั้นมาก็กระแสเบาๆลงไป พอคนได้เห็นภาพเกมมากขึ้น ได้เห็นโลกของเกมมากขึ้น ก็เริ่มเข้าใจว่ามุมมองบุคคลที่หนึ่งมันอาจจะทำให้อินกว่าได้จริงๆ แม้ว่าหลังจากที่เกมปล่อยตัวอย่างมาในปี สองพันสิบสาม คนจะรอแบบรอแล้วรอเล่าผ่านมาแล้วถึง เจ็ด ปี แต่ว่าตัวเกมก็ยังมีการเลื่อนวันวางจำหน่ายถึง สอง ครั้งด้วยกันนะฮะ คือครั้งแรกเนี่ยจะวางจำหน่ายตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ แล้ว เลื่อนมาเป็นวางจำหน่ายในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ ยังไม่พอก็ยังเลื่อนมาอีกมาเป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ ที่จะถึงนี้นะฮะ ด้วยเหตุผลที่ว่า ซี ดี Projekt Red เนี่ยอยากให้เกมออกมาดีที่สุด แล้วก็อยากยืดระยะการทำงานให้ยาวนาน เพื่อที่ทีมงานจะได้ไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป แต่ถึงแม้สุดท้ายแล้ว ซี ดี Projekt ก็จะทำไม่ได้ และต้องออกมาบอกว่าโอเค ในเดือนหลังๆ ก่อนที่เกมจะออกอาจจะต้องให้พนักงานทำงานถึง หก วันต่อสัปดาห์ ซึ่งผิดคำสัญญาที่เคยให้ไว้นะฮะ แต่ ซี ดี Projekt ก็จ่ายเงินล่วงเวลา รวมทั้งสัญญาว่าจะนำเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรผลประกอบการของบริษัทในปีนี้ มาแบ่งเป็นโบนัสให้พนักงานอีกด้วยครับ สุดท้ายแล้ว Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด จะออกมายังไง จะดีกว่า Witcher สาม อย่างที่ ซี ดี Projekt Red เคยบอกไว้หรือไม่ และจะทำตามความหวังของแฟนๆ ได้หรือเปล่า สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เดี๋ยวก็ได้รู้กันนะฮะ คิดตัวละครไว้หรือยัง ไม่มีเลื่อนแน่นอนนะครับ คราวนี้เจอกันครับ